พี่น้อง มาพบพ่อกับบ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเข้าดาวครับผม เข้าดาวสองพันยี่สิบเอ็ด จะเข้าสองพัน ยี่สิบสองแล้วพี่น้องครับผม พาลูกพาเมียมาจุดพลุ เข้าดาวโอ้เขาจะเอาจุดกันตอนนั้นติ๊กเห็นป่ะแถวนั้นเนาะ มาเข้าดาวกันพี่น้องเอ้ย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ของเมืองสวีเดนครับผม สแกนดิเนเวีย ปีเก่าผ่านไป ปีใหม่กำลังจะมา ครับพี่น้อง ทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกครับพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวพี่น้อง โอ้พี่น้องเว้ยเบิ่งติล่ะ สวยงามมากครับผม พระเจ้ามาจุดประทัดกันพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ กลางโล่งกันครับผม นี่ครับพี่น้อง สี่แม่ลูกพี่น้อง เขาดาวกันครับผม เรียกไปตรงนี้ก็ได้นี่ติ๊กลงไปนี่ จุดเขาดาวกันครับ สองพัน ตัวนี้แหละลูกใกล้ๆนี่
มาเยอะมากเลย มาเยอะมากเลย
นี่ไงเดินตัวนี้เนี่ยตั้งตรงนี้นี่หินนี่ นี่ไงได้นี่
มาเข้าใหม่แป๊บนึง
นี่แหละจุดตรงนี้แหละ
โอ้ดูโคมไฟโคมไฟบิน
เราก็ต้องจุดด้วย โอ้เดี๋ยวจุดตรงนี้ละ
มา แม่ดู แม่ดู
เอ้ยไฟอีกหนึ่งที
มีโคมไฟอยู่ตรงนั้นแล้วก็ตรงนั้น
เอ้ยสามสิบวิสามสิบวิไฟ ดูดิไอ้ปีใหม่สามสิบวิเลย
เท้าสิพี่บ่
ขอเอ็ม
มาดู เขาเขียนสีแดง
อุ้ย
จุดเลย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 
พี่น้องจุดเลยครับจุดเลย เอาแป้งเอาไหมนี่
จุดเลยเร็ว
จุดไปเรื่อย
โอ้ชิต
แค่นั้นแหละอ่ะ Happy New Year แล้ว
ไม่เดี๋ยวมาตรงนั้นน่ะไฟนี่ตรงนั้นน่ะมันถึงจะเห็น
ปีใหม่แล้วเนี่ย
ปีใหม่แล้ว
เอาเอาจุดที่ล่ะ
ปีใหม่แล้ว
โอ้ดูท้องฟ้า
เอาเทียน เทียนขอหน่อยที่ล่ะ
นะครับ
อะ
ขอไปเช็ค
นี่ไง
เย้
นี่ไงไฟมี
ปีใหม่
เอาพ่อจับพ่อจับพ่อจับก่อน
อู้
ตรงนี้ก็นี่ตรงนี้
โอ้ดูดูดูอู้
โอ้พี่น้อง
ดูอีกแล้วอีกแล้วปุ้ม
เอาลูกเอาเทียน
อีกแล้วอีกแล้ว ปุ้ม
ความร้อนของเขาความ
หมายความทุกข์ความโศก
โศกความ
กับโรคภัย
ไฟลุกอยู่นั่นไฟ
ไม่ได้เอาเทียนมานะ
แค่นั้น
ฮะ
แค่นั้นนะ
ร้อน
กูปะละปู
แฟงไฟแช็กแฟงล่ะ
นี่แล้ว
มาช่วยแม่จุดด้วยล่ะ ร้อนมากเลย แม่ร้อน
ดูให้
อ่ะไอแอนจุดดูติ๊กจับ
เดินนะ
ที่เส้นอยู่
จุดจุดให้แอนสี่เหลี่ยมมันไหมน่ะ จุดช่วยกันกับพ่อ ก็จุดหลายปีแล้วจำได้ โอ้นั่นแหละ
เอาทำไม
ลุมเลยลูก ลุมลุมมันจะได้ไปพร้อมกัน ระวังนิ้ว
ไม่ดูนี่กันเต็มเลย
ให้ให้ลมมันเต็ม
เอาเอาลืม
อืม ไฟไฟมาจับด้วยกันไฟ ไฟ
ไฟตอนนี้ก่อนไฟมา
มีแต่การเห็นคือ
มีสาม
ขอให้พ่อกับแม่เลิกเหล้า
เยอะ
ปีนี้ขอให้พ่อกับแม่
ให้ครอบครัวเราสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆ
แล้วก็ขอให้พ่อกับแม่เลิกเหล้า
รู้เลย
แล้วก็ขอให้ไปเตะบอลมากขึ้น
อีกสักหน่อยค่อยปล่อย
เอาขึ้นนะเอาขึ้นเนี่ย
ให้ไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีก
เอาขึ้นนะ
ให้ได้
เทจุดดิ
จุดอีกด้านหนึ่ง ปล่อยพอแล้วลูกพอแล้ว
ไปไหม
ด้านนี้อีกด้านหนึ่ง
ของไฟจะขึ้น
ได้แล้วนี่พ่อ
ไปมาเด็ก
ปล่อยไหม
ได้แล้ว อย่าเพิ่งปล่อย
ปล่อย
เอามาเอามา
อีกสักหน่อย
ไปก็
มันเต็มหมดแล้ว
เอาไฟจับ
เอาให้ให้อันนี้มันเต็มก่อน อีกสักหน่อยไม่ต้องจุดเนาะ
พอแล้วลูก
โอเค
มันหัวตัวนี้ก็เลยจับไปนะ
อืม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง ไปเด้อหนึ่งสอง
ขอให้พ่อกับแม่เลิกเหล้า
ไป
ก็ให้ไฟกับพี่แฟรงค์ไปติดที่แชมเปี้ยนส์ลีกและพรีเมียร์ลีก
ตัวออกมาไฟ
ขอให้สุขภาพ
เออพ่อทำ
ให้มันอันนี้ก่อน
สุขภาพของเราแข็งแรงดีๆ
โอเค
ขึ้นมันต้องขึ้น อ่ะอันนี้ก่อน
มันรั่วตรงนี้ จับดีแล้วมันสีสีหัวก็เป็นยังไงค่อยๆแกะ
เดี๋ยวดูลองเอาตัวใหม่ก่อน
มันขึ้นว่าพอมันรั่วตรงนี้
นอนไหนรั่ว
นี่ไง
อ๋อตรงนั้นมันรั่วไง
อ๋อมันรั่วมันไม่ขึ้นหรอก
ขึ้นไหม ไม่ขึ้นเพราะมันรั่ว
เอามาเอาไฟนั่นอ่ะเอาไฟนั่นมาลนมันนี้
เราตรงนี้เหรอ
เออ
ไม่ไม่มันรั่วแล้วมันไม่ขึ้นหรอก
เอายางเอายางขัดไปอีกเนาะมียางป่ะ
เอาตัวใหม่ มันไม่มียางหรอกเอามาไหม
บอ
อันนั้นเราไปทิ้งขยะ
เอาจับ
มันทำไมรั่ว
เอามันก็ทำเบาๆจ้ะนะ
มันรั่วไม่ขึ้นหรอก มันรั่วพ่อมันไม่ขึ้นหรอกมันรั่ว เก็บมาทิ้งขยะ ถ้ามันรั่วแล้วมันไม่ขึ้น
ยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบยี่สิบสอง
อ่ะ กลางนี่มันกลางไงเนี่ย
ตั้งอย่างนี้ไงดิ
อย่ากลางเบา
เอาค่อยๆ ตั้งอย่างนี้
เอาเรามาดิเอาไฟมันมาน่ะ
อาจจะ มันบวกขึ้นแล้วเท่า รับไว้
เอาไปตัวนี้ นี่ก็หัวยี่กันนะ
บ่หัวบ่หัว
หัวอย่างนี้จังฟังนี่
แสดงว่า แสดงว่าตัวนี้มันบ่ดี
ตามจะพ่วงไหมอ่ะไฟ
เอาสองอันพร้อมกันไม่สอง สองอันนี้สองอัน
โยน
โยนไปไม่ให้มันโดนหิมะแม่ลูก
โยโย่ตรงนั้นน่ะตรงอันที่เป็นเหล็กอ่ะ มันถึงเห็นชัด
อืม
เดี๋ยว กัน
โอ้ตรงนี้โคตรแรงเลย เฮ้ย เออตรงนั้นมาดี <laughs> ลองดูอีก
ติดบ่
ติด
ไอ้ปล่อยเอาปลด
โอ้กระสุนพ่อนเห็นไหม
ไปขยับพวกนี้ที่ชี้ออกกันเออ
ปลด
ไม่ค่อย
ปลดปลด
เพราะนี่จะขึ้นแห้งอยู่นี่เพราะมันมีตัวนี้นะมันเด้เป็นอันนี้ขึ้นไปอีกนะ มันบ่หัว ไป
ไฟไฟมันจับลูก จับข้างบนจับข้างบนให้มัน
ตรงนี้มันไม่ตีออกนั่นนะ ระวังมันอันนี้นะ
ไฟมันจับ
ก็ผมเดียวกัน
ยืด
คุณนิดอ้ว
แล้วก็ ไปไปกับพี่ไฟเตะบอลเก่งๆ
อ่าก่อนนี้
อ่ะพ่อไฟนะ
เข้าไป
หนึ่งสองกุดนิดอัว
ไป ไปแม่ มันตีบ่ออกแม่พ่อมันไหม้แล้วฮันมันต้องตีกวงกวงกว่าฮัน เอามานี่ตีทางนี้ สามอันบุบุไปจากอันอันนี้มันตีมันต้องตีออก
ปูปาดาปูปาดาปูปาดา
ไม่ เออสั่งคืนไปฮะนะ
กุดนิดอัว
ไปแล้วนะ
ไป
อันนั้นไปของแท้
ไปพ่อกับแม่เลิกเล่าอ่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง
สิ่งไม่ดีก็ไป นี่เอาขึ้น
ปล่อยโคมไปแล้วครับผม
ไปแล้ว อันนี้รั่ว
โอ้ ในเมืองได้เนาะ
รั่วของเราไปไกลอยู่นะ
เอาไฟจุดดิจุดทิ้งตรงนั้นดิ
อันที่แม่ให้แบงค์อยู่ไหนแล้วล่ะ
ฮะ
จุดรถทิ้งตรงนั้นน่ะ
อัน เล็กๆนะลูกอันที่เป็นของเทพนะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้พี่น้องมึงผู้ โอ้เห็นต่อเขาเจ้าจุด
ได้แล้วมาดู
ไหน
ดู
โอ้โหจุดเลยจุดเยอะๆจุดเยอะๆเลยลูก
ปูปาดาปูปูปาดาถ้าตั้งอย่างนี้เราก็ทำได้ไหมน่ะ
โอ้คุณน่ะของเรานะว่า
ขันบุหัวขึ้นสูงด้วยเนาะ
อืม
ปล่อยโคมลอยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้มันต้องตีออกเนาะมันขาดเนาะมันเป็นมันขาดไปน้ำเขาแล้วเนาะ
บ่บ่ค่อยดึงแฮง
บ่
อืม
บ่มันดึงแห้งเลยขาดติ
อืม
นี่นี่ไฟโยนลงตรงนั้นน่ะมันถึงจะเป็นแสงดี
แล้วก็ไปตรงนั้นน่ะตรงทางอ่ะ
เออ
ได้ เดี๋ยวจัดให้
ต้องไปตรงนู้นมันถ้ามันใกล้หิมะแล้วมันจะ
เออนั่นแหละ
มันโดนหิมะแล้วมันไม่ไป
เออนี่ทิ้งตรงนี้เท่
ดูตาราสิ
จุดอีก
ลองไปตรงมีแสงดีกว่า นี่คือช่อง
ปีใหม่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้เขาจะจุดที่ไหนวะเนี่ยโอ้บ่เห็นว่าติ๊กเนาะ ต้นไม้บังบ่นี่เนาะ ส่งความสุขครับผมปีใหม่นี้ สิ่งไม่ดีให้ผ่านพ้นไปสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อครับพี่น้อง
แต่นี่ ไหนอะไรอ่ะ คุณบุตรวัน เท่วะ
เปลี่ยนเป็นยังไง
อ๋อ
กดนิดว่า
ขอบคุณนิดว่าก็มีเขาไม่เคยครับคุณ พ่อหนึ่ง
จุดที่ไว้ จุดเลยลูก จุดเลย
ไม่ติดแล้วป่ะ
ไม่มีใครช่วยนะ
เอาใหม่ถ้าอันใหม่ลูกไม่ติดก็ช่างมันเถอะ มันมีเยอะอยู่
ไม่เอาใหม่
โอ้ไฟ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 ไปแช่ไว้นั่นมันโดนหิมะมันเลยไม่ค่อยติดต้องเอามาจากกล่องแล้วก็จุดเลย
อันนี้ได้อยู่ดู
โอ้โห จุดอีกจุดเรื่อยๆ โอ้พี่น้องเขาจุดพลุพี่น้องพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ปูน จุดพลุ ต้นไม้วางพี่น้องเห็นบ่ชัดปานใดครับผม โอ้พุ่นอ่ะ ปูนพี่น้องเอ้ยปีใหม่ป๊อด โอ้ ปะโทพี่น้องเอ้ย ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับผมตลอดปีและตลอดไปครับผม ปีใหม่ที่สวีเดนอันนี้ไม่ไม่ติดแล้วลูกพวกนั้นน่ะ
ฮะ
พวกนั้นไม่ติดเหรอ
ฮะ
พวกนั้นไม่ติดเหรอที่วางอย่างนั้นน่ะ
ติดได้อยู่
ทำไมไม่ใส่กล่องไว้ถ้ามันไว้มันไม่ติดนั่นน่ะลูก
ไปเอ้ยทำแล้วก็ต้องเก็บขยะด้วยนะลูก
มันต้องเก็บด้วยเหรอ
ไม่ต้องเก็บหรอกเดี๋ยวเขาก็ไปเก็บเองแหละพี่เก็บทำไม ไม่เป็นไรหรอกลูก อ่ะจุดลูก โอ้ สวยงามมากครับ ไฟก็จุดสวยงามครับผม จุดดูสิไฟมันตั้งเยอะนั่นมันจะเอาเก็บไว้ทำไมอ่ะ จุดไปเรื่อยลูก
โอ้โห
มันระเบิดไหม มันแตกไหม
มันจะเป็นดำๆ
โอ้ โอ้ได้พี่น้องผู้
ใช่จบเรื่อง
ทำไมอ่ะ
ก็อยากให้พ่อช่วยแฟนเลย
ช่วยทำอะไร
พ่อจับอย่างนี้
โอเค
แล้วก็ไฟก็จะ
ฮะ
แล้วก็โยน
ได้ ให้มาทำไงดูดิมาช่วย
จับ จับอย่างนี้
อ๋อ
ให้มันอยู่อย่างนี้
โอเค โอ้ เอาเลยให้เราทำไงพ่อทำไงจับได้ทำไง
อย่างนั้นแหละ ไฟก็จะจุดแล้วก็พ่อก็โยน
โอเค
ไฟไหม้
อ่ะ
อีกอันหนึ่งไม่นี้เหรอ
ไม่ นี่ครับพี่น้อง นี่ เอาพ่อช่วยไม่ทำไง
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ก็ทิ้งไง
ดินนี่ไง
แล้วอะไร
โอ้นี่นี่นี่
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นตรงนั้น
ฮะ
อืม
รู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตรงนั้น
ไฟไหม้
เอาทั้งหมดเรียงตรงนี้
อ๋อเอา
เอาจุดเลยไงจุดเลย
ฮะเกี่ยวไปจุดข้างหน้าก็ได้
พอไฟ พอหนาว จุดไหมไฟพอแล้ว
เดี๋ยวจุดให้หมดเถอะจุดข้างหน้าเถอะ
เราดังมาก เราก่อนให้เขาไปก่อน
นิดๆว่า
หัวซ้ำอ่ะ
ตอนตอนนี้มันตั้งได้
อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ได้ ได้นะ
เราไปโยนใส่เขานะ
ให้เขาเดินไปก่อน
เออคืออะไรครับ
มาโยนใส่แม่ด้วย เก็บขยะมัน ทำงานเทศบาลเลยวันนี้
โอ้ โหปิวเลย
จริงไหม เหลือเยอะไหม
ปุ๊บไปแล้ว
ตอนแม่เป็นเด็กนี่ มันจะมีแบบจับอย่างนี้พุ่งขึ้นตอนแรกแม่ว่าจะไปซื้ออย่างนั้นแหละมันปิดก่อน
โอ้โหพร้อมกันเลย
สองเลยสองเลยถอย เมื่อกี้เห็นร้านมันพุ่ง
เออเท่เนาะ
เออดีนะที่ไฟไม่จับไว้
พี่บอก สองกันเลยสองกันเลย
เอาอยู่ไหม
บอกปะหนาวเร็วๆ
ทำไมอ่ะ
เก็บไว้ทำวันหน้า
วันนี้แหละ
ฮะ
วันหน้ามันไม่ใช่ปีหน้า
แล้วเก็บช่วยไหมเราตัวเองทำอ่ะ
เขาจะพึ่งโยนไปยังไม่เสร็จเลย
อย่าไปจับเด้ออย่าไปจับเด้อ
ฮะ อะไรจับอะไร
มันจะระเบิดใส่มือ
โอ้สร้างขนาดนั้นเลย โยนเลยนะไฟ
ติดแล้วก็โยนเลยโยน
ผมใกล้กล้อง
โอ้ยกล้อง
ระเบิดใส่กองพร้อม
ไว้ที่ไหน
เผลอ
เอา
ไม่เผลอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าสิกล้อง พี่บ้า
ไม่เผลอ
โยนใส่กล้องอยู่แล้ววันนี้ แล้วโยนไปตรงนั้นทำไม
โยนตรงนู้นนี่ไฟมันถึงยินเสียงดีเห็นไหมอันนั้นเสียงไม่ดี
โอ้ปาดอ้อแกไปตรงนั้นอ่ะ
โยนตรงนี้นี่ตรงนี้นี่เท่ๆ
เล่นจับบ่ขึ้น
เอ้า โยนตรงนี้นี่แม่มาเย็นนี่มาเย็นดิมาเย็นทางพี่
อ๋ออย่ามาโยนใส่แม่เด้อ
บนเลยแกงานอ่ะ เรื่องใหญ่อันจับ
มันตั้งแปดสิบอันพุ่นเนาะลูก
อันนี้ไม่ใช่ โอ้ยไฟไอ้จัดจะทำทั้งหมดพี่หนาว
ไม่ได้จับเลย
นิ่ง
ได้จับ
อันอเล็กมานำนี่อเล็กม่วนแท้เด้นี่ อืม
พอเถอะคือว่าสุดท้ายนะ
ตอนเจ้าของเป็นเด็กน้อยหรือม้วนท่านนะแฝง
ป่ะมันหนาวเนอะ
ไฟก็ได้ใส่เดี๋ยวก่อนหยุดกับลูกกันมาไฟจุดให้มันหมด
เอาไง
พากันไปห้องกันนี่แหละพวกอ้วนๆนะ
อืม
นั่นเด็กมันก็นี่เนาะมันเหลือทำเอาไว้ที่บนจุดแล้ว
อืมเอาไว้หลังจากวันนี้ไม่จุดแล้วนะ
เขาจะว่าแล้วเนาะมันบ่
อืม
ใช่
เอาไปไป
อ่ะ
ทำเองไหมล่ะ
หนาวพี่เป็นน้ำแข็งเลย เออนั่นแหละนั่นดี
เออนั่นแหละ
ไฟก็จุดช่วยน้องดิจุดจุดจุดจะได้หมดไป
จับดิ
เออเอา
ได้ทำสองอันอีก
เออ
ที่ฉันจับสองอันเลย
เออเอา จะได้เสร็จจะได้ อะไรสนุก
โอ้ โอ้ย เอ้ย มีหน้าด้วยเหรอโอ้
คิดเก็บไว้วันหน้าก็ได้ไม่เป็นไรหรอกอันนี้ไม่เสียงดังไม่เป็นไรหรอก
อืม
มันบ่เสียงดังตุ้มต่ำต่ำรำคาญคนเนาะไม่ได้หมดหรอกไฟ บางทีจะจุดจะเล่นกับเล็กก็ได้
อันนี้ก็หรอ ช่างมันอันนั้น
อันนี้ทั้งหมดนะโอเคแล้วจบหมดแล้ว
โยนโยน
โยนโยน
ระวังให้มันโดนเสื้อนะลูกโดนโดนเสื้อจะดูนะ อืมให้มันโดนเสื้อ
โอ้เห็นไหม
เออ
ไม่โดน
เอ้ยถอยถอยถอย
ถ้าเก็บไว้ก็ได้ลูกไม่เป็นไร
ม้วนว่าแฝง ของเรานั่นจริง
ไปพอเราไปเนาะแล้วเก็บไปไปเล่นวันหน้าก็ได้
เออ
ไม่เป็นไรหรอกไปไป
หนาว
มาอีกอันหนึ่ง
ไออันนึงอ่ะ อ่ะสองกันพี่ถาม
ผมครับ
แล้วนี่จบเลยนะ
เอ๊ะ แล้วก่อนตัวไปไหนวะ
โอ้นี้ทำไมเนี่ย
หืม
มันมีอันหนึ่งไม่ใช่เหรอไฟแช็กอันหนึ่งเลย
อืม
ติ๊กเอาไฟแช็กกระดูกดิ
ลองมือไม่ด้วย
แม่เอาให้ลูกแล้วตัวแฝง
ไม่แล้ว
พอละเราเล่นไปเก็บขยะ
สุดท้ายอะไรเร็ว มาสุดท้าย พี่มึน
อ่ะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ลงมือทำไม่ไหว อ่ะ ไปเช็คเอาไปเช็คไปเช็ค ดูสิ ไม่
โดนอันนี้เหรอ
โดนไฟ
นี่แหละครับพี่น้อง
ไฟมีนั่นน่ะ
แล้วก็ไม่เด้
เขาดาวที่สวีเดนครับผม
โอ้ยหนาว
เพียงสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจกับบ่าวบนที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องสวัสดีปีใหม่ด้วยพี่น้องเด้อครับผมไฟสวัสดีครับปีใหม่ครับลูก
เอ้ย
โอ้ สวัสดีปีใหม่ครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านนะครับผมตลอดปีและตลอดไปครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ไฟสวัสดีครับเรียกเอาเยี่ยมมากลูกสุดยอดครับผม
สวัสดีครับ
สุขสันต์ปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อครับผม